อ่ะกลับมา กลับมา หลังจากที่ติดค้างไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วเนาะ เมื่อประมาณวันสองวันประมาณสองวันที่แล้วเนาะลงไว้ จะเอา สลากการกุศลมาให้ดูเนาะ ก็ได้รูปจริงมาแล้ว อ่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้เลยอ่ะพวกเราก็จะสังเกตเห็นเนาะตามสเต็ปเนาะสังเกตนู่นสังเกตนี่มองหาตัวเลขจะแปลอะไรยังไงใช่ไหม เนาะ ทุกคนมีความเชื่อเนาะมีความคิด ผมเชื่อว่าหลายๆคนมีตัวเลขอ่ามีตัวเลขที่ ชอบอยู่แล้วในใจเนาะ ก็ ดูคลิปอ่าดูคลิปผมไปประกอบการตัดสินใจก็แล้วกันถ้าพวกท่าน ยังเชื่อและศรัทธาในสลากการกุศลในปกสลากพูดง่ายๆในรูปสลากนั่นแหละ ผมก็ยังเชื่อเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ นึงเขาไม่บอกหวย เราก็ไม่ต้องไปจับผิดไปจ้องอะไรเขาหรอกเนาะเพราะเขาจะทำงานยากแล้วเราก็จะ ได้อะไรมายากๆใช่ไหม หลังจากที่เผยแพร่ไปเมื่อมันมันนานมาแล้วล่ะเนาะที่พวกเราสังเกตดูเห็นไหมเส้นเนี้ยอย่างอย่างเงี้ยที่เคยทักไปทักไปว่าเมื่อก่อนมันจะมีทีนี้ก็เรียบเสมอกันหมดเลย คือหลายๆอย่างนั่นแหละพูดง่ายๆว่าหลายๆอย่าง อ่ะ ผมอยากให้คลิปมันง่ายๆเนาะ ให้พวกเรา ดูอะไรกันง่ายๆ ไม่ต้องบ่นนะว่าตัวเลขเยอะ ที่เยอะในในรูปปกสลากนี่มันไม่เยอะหรอกที่เยอะเพราะว่า ใจของคุณมันไปชอบนู่น ก็เยอะ ชอบเชื่อใจตัวเองมั่งเชื่อคนนู้นมั่งเชื่อคนนี้มั่งเนาะ แต่ผมไม่ผมไม่เชื่อนะผมเชื่อรูปปกสลากอย่างเดียว ผมเชื่อรูปปกสลากอย่างเดียว ผมไม่เชื่อคนอื่นหรอก จะเชื่อทำไมคนอื่นหวยออกที่กองสลาก เนาะเราก็ต้องมี มีมาตรฐานของเรา เนาะ อ่ะเอาแบบ จะบอกให้ง่ายๆก็แล้วกันจะบอกให้ง่ายๆก็แล้วกัน จริงๆไม่อยากจะบอกมากหรอกเพราะว่า เพราะอะไร อ่า ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมก็พูดขึ้นมาลอยๆอย่างนั้นแหละ อ่ะก็ดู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 เอาอย่างนี้เลย พวกเราเห็นป้ายไหม เห็นป้ายโรงพยาบาลเนี่ยเขาบอกมันเป็นแนวนอนอย่างนี้นะ มันก็มาจะลดแถวแถวนี้แหละเห็นไหม แต่ดูตรงช่วงท้ายๆเนี่ยมันเป็นเหมือนตัวเลขนะสังเกตเหมือนตัวเลขเนาะ แต่ไม่พูดหรอกผมไม่พูดหรอกเพราะมีคนบ่นมีคนบ่นให้ผมว่า ให้เลขเยอะ เหมือนเขามา สร้างรายได้ให้ผมอย่างนั้นแหละไอ้คนที่บ่นจะเอาเลข ทั้งทั้งที่ให้ก็ให้ฟรีแนวทางนี้โอ้โห โคตร โคตรๆเลยให้โคตรๆเลย เนาะ ก็ความเห็นแก่ตัวของคนเนาะ เหมือนเขามาให้อะไรผมซะอย่างนั้น ดูก็ดูฟรีให้ก็ให้ฟรี แถมให้แม่นซะด้วยนะ อ่ะผมให้ดูแนวนี้ตามตามตามไอ้ป้ายก็แล้วกัน ไม่ให้เยอะไม่เยอะก็ไม่เยอะให้ชุดเดียวเลย ให้ชุดเดียวเลย จะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ เนาะ เรื่องมาก พอให้แล้วก็เรื่องมาก มีบางคนบางคนอยู่นะ ถ้าบล็อกได้ผมบล็อกแล้วนะแถมมีคอมเมนต์แบบกวนประสาทด้วย มันมีอยู่ในในนี่ผมอ่ะ อ่ากวนกวนโมโหผมอยู่ จริงๆก็ ใน Facebook ก็ทักมาได้นะถ้าผมไปเยี่ยมถึงบ้านทักมาได้นะถ้าอยาก อยากรู้ว่าผมเป็นใคร บอกบอกพิกัดมาเลยถ้าอยากรู้ อ่าเดี๋ยวผมไปเยี่ยม ไม่ต้องมากวนประสาทในในในคอมเมนต์นะ ผมบอกไว้ก่อน อ่าเห็นไหมอ่าบอกเป็นตัวเลขเอออย่างนี้เลย เนาะ มันตรงที่ใครหลายๆคนชอบแหละ เห็นแล้ว ผมขยายมาอย่างนี้เห็นแล้วไม่ต้องพูดแล้ว เนี่ยเห็นอยู่เห็นอยู่ขยายมาอย่างนี้เห็นหมดแล้ว อย่าบอกว่าไม่รู้ ขยายอย่างนี้อย่าบอกว่าไม่รู้ อย่าทิ่มตา เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยที่มันอยู่ติดกันเนี่ยเก้าหนึ่งเห็นไหมเนี่ย นี่เก้านี่หนึ่งเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งนี่มันเป็นชุดของมันอยู่นี่มันคู่ของมันอยู่เนี่ย เห็นเปล่า เออเห็นแล้วก็ทางตาดูซะเนี่ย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 เก้าหนึ่งเนี่ยเก้าหนึ่งเนี่ยเก้าหนึ่งเห็นไหม ไม่ใช่หนึ่งเก้าแต่มันเป็นเก้าหนึ่ง เข้าใจไหมเห็นยังตัวเลขเห็นยัง เนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ยเนี่ยเก้าเนี่ยเก้าขาวเนี่ยหนึ่ง เก้าหนึ่งเนี่ยเก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง เนี่ย เก้าหนึ่งเนี่ยดู เก้าหนึ่งให้ดูนานๆมันมีแค่นี้แหละ มีแค่นี้แล้วไม่ต้องบ่นด้วย ให้ผมบ่นคนเดียว จะมาบ่นให้ผมไม่ชอบ หาก็หามาให้ชัดก็ไม่รู้จะชัดยังไงแล้ว ให้ก็ให้ฟรี กาแฟกาแฟก็ไม่เคยได้กินด้วยแต่มามาบ่นให้ผม เพื่ออะไร แม่คนเราเนี่ยเนาะ นี่แหละเขาถึงบอกเรียกว่าคน เนาะ เห็นยัง พอแล้ว อ่ะให้แค่นี้ก่อนแค่นี้พอสลากการกุศลเอาไปคู่เดียวพอ คู่เดียวพอ ได้ก็เอาไม่ได้ก็รอปักหมุด ไม่รอปักหมุดก็รอ ก้อนเมฆอยากดูก็มาดูไม่อยากดูก็ แล้วแต่อยากได้ก็มาดู อ่าส่วน สลากปกติอ่าสลากกินแบ่งรัฐบาลปกติพอดีซื้อมา ได้รูปมาไม่ทันได้สังเกตโอ้เป็นรูปสีที่ มันเป็นสีแบบ การพิมพ์แบบไม่ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่เนาะ พิมพ์แบบไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ ก็ แต่ดูได้แหละพูดถึงดูได้แต่ความคมชัดมันก็ไม่มี อ่าความคมชัดไม่ลึกเมื่อพูดง่ายๆว่าไม่ลึกแต่เห็นตัวเลขไม่เห็นอยู่แต่ผมไม่บอก แต่ผมบอกไปแล้วแต่ผมไม่บอกยังไม่บอกอีก อืมพวกท่านดู ฝากไว้ก่อน อ่าฝากไว้ก่อน ไม่ใช่ฝากไว้ก่อนเนาะรอบที่แล้วก็บอกไปแล้วชุดหนึ่ง น้อยๆนั่นแหละน้อยๆเน้นๆ อ่าเดี๋ยวรอรอบหน้า รอรอบหน้าก็จะเลยอีกเป็นตัวเลขเนาะ อ่ะ พอสมควร อันนี้ชุดเดียวจัดไป ชุดเดียวจัดไปนี่ โอเค อ่ะบ่นพอสมควรบ่นให้คนที่มันไม่รู้ภาษาไม่รู้ภาษีภาษา เนาะ คุณธรรมศีลธรรมการศึกษา บางคนนะมันมันไม่เข้าถึงคำว่า คุณธรรมคนนะไม่เข้าใจคำว่าคน เนาะมันก็จะเอาอย่างเดียวมันก็จะบ่นมันก็จะเอาอย่างเดียว มันไม่เคยให้หรอกแต่มันจะเอาอย่างเดียว ความเห็นแก่ตัวของคนนะ โอเค เอาฝากไว้แค่นี้ อารมณ์ไม่ค่อยดี อ่ะ เห็นแล้วก็เอาชอบแล้วก็ซื้อ โอเคคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ